วุ้นผงตาโทรศัพท์กับเมนูพื้นถิ่นวันนี้ขอเสนอแกงกระด้าง ที่ทำกินเองได้ไม่ต้องรอหน้าหนาวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เริ่มด้วยการเตรียมวุ้นผงตาโทรศัพท์ ใส่น้ำแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีให้วุ้นพองตัว จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟให้เดือด เช็ควุ้นให้ละลายดีโดยสังเกตได้จากไม่มีวุ้นผงติดที่ทัพพีจากนั้นใส่พริกแกงใต้ คนให้ละลาย แล้วใส่เนื้อหมูลงไป หล่อให้หมูสุกดี จากนั้นยกลงจากเตาเทใส่พิมพ์ แล้วรอให้วุ้นเซ็ตตัว เมื่อวุ้นเซ็ตตัวนำออกจากพิมพ์ ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ ใส่จานให้สวยงามโรยด้วยต้นหอมผักชี พร้อมเสิร์ฟเมนูอร่อยไม่รู้จบ